สวัสดีปีใหม่ หลับสบายมากเลย
ยุงกัดไหมอะ
มีโดนตรงหน้าหน่อยหนึ่งก็ไม่นะ สบายมาก ไม่ต้องกางมุ้งเลย เฮ้ย
น้ำค้างลงแล้ว
น้ำค้างเย็นดีค่ะ
สิบห้าองศา
เอาเหรอ ปีใหม่ นอนข้ามปีที่ภูเอื้อ หลับคาของกิน เอ้อ อากาศดี สลบสลาย
พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น
แสงแรก แสงแรกใช่ไหม
แสงแรก
สบาย เมื่อวานดูแสงสุดท้ายวันนี้มาดูแสงแรก ก็โอเคนะไม่กางมุ้ง
อ้าวยังรอดชีวิต สวัสดีปีใหม่ เชฟก้อย นอนอยู่นี่เหรอ โอ้ นอนข้ามปี เสียงกลก๊อกก๊อกจนถึงข้างบน ทั้งสองคนเลย ขอแสดงความยินดีด้วย แก่ไปอีกหนึ่งปี อะไรคะ ให้ชมดอกไม้เหรอ ครับเพื่อนๆ แสงแรกของปีนะครับ ที่ภูเอื้อขอนแก่น หลังจากที่เราไปดูแสงสุดท้ายที่ โกสุมสารคาม ตอนนี้ก็มาดู แสงแรกแห่งปีนะครับ จัดมาอีกตัวนึงแล้ว
มา สวัสดีปีใหม่ กินกาแฟกันค่ะ แสงแรกของปีที่ภูเอื้อค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนนอนกับเชฟก้อยไม่ไม่กางมุ้ง ฟินมาก ไอแบบซองหมด
อืม โอ้โห เราก็มาวางแผนทำงานกัน
กินกาแฟก่อน
สรุปก็คือ อืม
สรุปคือกินกาแฟก่อน เออไม่รู้พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าแก้วครบไหมต้องเอาแก้วสีชมพูพี่ก้อยขึ้นมา เรามีเค้กข้ามปีด้วยนะเค้กข้ามปี
เอเชอร์
กาแฟ
อาหารว่างยังไม่ชง
ทำไมไม่ชงล่ะมะจะกดให้
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
กี่ซ่อน
ทำหน้าที่หน่อยคุณเป็นแขกเนาะ
กี่ช้อนคะ
คุณมานอนที่นี่ก็นอนฟรีไม่เหมือนโรงแรมนอนเสียเงินนะครับนอนที่นี่นอนฟรี บริการห้องน้ำ
ขี้แพง
แยก ครับก็สวัสดีกล่าวคำสวัสดีเพื่อนๆครับ
เอากี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีปีใหม
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัส่ดีปีใหม่
ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงมากินกาแฟกันค่ะ
ครับ ร่ำร่ำรวยๆเช่นกันครับ เริ่มวันแรกของปีเนาะ
ครับ
เรามานอนชมดูพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นแสงแรกแสงแรกของปีนะครับ
แสงแรกนะคะที่ภูเอื้อ
ที่ภูเอื้อนะครับ นอนกันนี่แหละแต่ผมไม่นอนครับผมฉลาดผมก็ไปนอนบนบ้านเพราะว่ากลัวหนาว <laughs> อาหารก็เหมือนเดิมครับเหมือน
คนขี้กลัวค่ะ
เหมือนที่เรากินส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ก้อนเดิมเนี่ยนะ
อันนี้เค้กข้ามปีค่ะเพื่อนๆ
<coughs>
อันนี้ก็เค้กข้ามปีค่ะ
อันนี้อะไรนี่
อันนี้องุ่นค้างปีค่ะ
มันเป็นองุ่นเหรอคะ
อันนี้ อันนี้หมูเค็มค่ะ หมูเค็มจากอุบลนะคะ ข้ามปีเช่นกัน
นึกว่าบักผีพวน
บางทีพวน
มันเปรี้ยวมากเลยครับเพื่อนๆ
มันเปรี้ยวค่ะมันเลย
เปรี้ยวเปรี้ยวจัด
มันเลยเป็นองุ่นค้างปีไง
ครับ
คาดว่าเจ๊ก้อยจะชอบไง
อร่อยอยู่นะ ของเขามียี่ห้อนะครับ ก้อนละเท่าไหร่นี่
สามสิบห้าบาท
ก้อนละสามสิบห้าบาทไม่ต้องไปซื้อแพงๆครับเพื่อนๆกินก็กินนิดเดียวกินมากก็จะ
อย่าไปซื้อเป็นแพงเพื่อนๆ เพราะว่าเรา
เป็นปีใหม่เราก็ต้องประหยัด
ประหยัด
โอเคครับ